เออตอนนี้เรื่องเรื่องโรคคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับแต่ว่าลักษณะทางกายภาพที่มันเปลี่ยนไปเฉยๆเพราะว่าเราไม่มีเราไม่มีผิวหนังของผิวหนังคนปกติแล้วเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ผิวหนังปลูกถ่าย
อืม
ซึ่งเอาเซลล์ผิวจากฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมาแปะเพราะฉะนั้นมันมีความยืดหยุ่นน้อยกว่า
อืม
มีความแข็งแรงของของบริเวณผิวน้อยกว่าครับก็เลยเเดินยากนิดนึงถ้านั่งนานก็จะปวดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้
คือตอนนี้
อืม
จะส่งผลนานไหมคะ
จะรู้สึก
เออคุณหมอว่าอย่างน้อยครึ่งปีฮะกว่าจะกว่ากว่าที่จะเริ่มรู้สึกชินหรือว่ารู้สึกปกติเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ
แล้วตอนนี้คือทำกายภาพอยู่
อ่ากายภาพเนี่ยไม่ได้ทำแล้วว่าผมทำก่อนออกจากโรงพยาบาลสองวีค
อืม
คือตอนทำกายภาพอะครับต้องหัดเดินใหม่ กล้ามเนื้อที่ไม่ได้ใช้แบบสองเดือนนะครับมันลีบ
ค่ะ
ขาก็ลีบเล็กลงแล้วทุกอย่างผิดหมดผิดจากปกติก็เลยทำให้แบบใช้ชีวิตปกติแต่ว่าคือหลังจากกายภาพแล้วฝึกเดินแล้วเนี่ยก็ลักษณะโดยทั่วไปเหมือนเดิมแต่ว่าคือแค่การใช้ชีวิตที่มันรู้สึกไม่เหมือนเดิมแล้วมันเหมือนมันเหมือนมีอะไรรัดอยู่ที่ขาตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับ
อืม
ตอนแรกๆคือมันฝึกเดินยากไหมคะช่วงกลับมาเริ่มใหม่
โอ้โห ตอนแรกคือยากมากนะครับคือเดินเรารู้เลยว่าเฮ้ยกลายเป็นว่าขาคนที่ไม่ได้ใช้เป็นเดือนน่ะจะเดินผิดปกติทันที คือเดินยาก แล้วทุกครั้งที่เดินคือปวดขา
อืม
ก็ต้องแก้เรื่องของวิธีการเดินคือเวลาเราผิดปกติครับเราจะเดินลงด้วยปลายเท้า
อืม
ซึ่งคนปกติมันต้องเดินลงด้วยส้นเท้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องไปฝึกเดินลงด้วยส้นเท้าใหม่ซึ่งตอนเราไม่เป็นเฮ้ยมันต้องฝึกเดินอะไรขนาดนั้นแต่พอเป็นแล้วเออรู้สึกว่าเออมันยากจริง
แต่วันนี้ที่หายดีแล้วคือหายห่วงหมดทุกอย่างเลยไหมคะจากวันแรกที่
ครับ อ๋อ โอ้หายออกไปเยอะแล้วก็ยกอะไรออกจากอกไปเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคที่คุณหมอตอนแรกที่คุณหมอบอกว่าเออรักษาดูวันต่อวัน
อืม
ไม่รู้ว่าจะหยุดตรงไหน
อืม
เอ่อตามความเสี่ยงของหมอที่เคยบอกไว้ก็ตัดขาไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับคือช่วงนั้นก็ก็เครียดเยอะมากแต่ว่าพอผ่านไปแล้วคุณหมอเอาอยู่แล้วคุณหมอบอกว่าโอเคคุณแจ็คคุณแจ็คไม่ต้องตัดขาแหละเออแต่ว่าต้องดูว่าเราจะตัดเนื้อออกไปเยอะแค่ไหนครับอืม
อืม
อย่างตอนนี้ต้องไปเช็คแผลที่ปิดไว้หรือว่าต้องไปเข้าพบคุณหมออยู่
เยอะไหมคะพี่
เออล่าสุดเพิ่งไปเจอมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับคุณหมอบอกว่าแผลก็เรียบร้อยดีแต่ว่าไอสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่เนี่ยเขาเรียกผังผืด
อืม
การทำให้หนังสองแผ่นเกาะกันร่างกายต้องสร้างผังผืดขึ้นมาและผังผืดเนี่ยมันมีความแข็งที่มันดึงอยู่ก็เลยทำให้เราเจ็บบ้างอะไรเงี้ยครับ
คือมันอาจจะ
อย่างนี้ต้องเอาออกหรือมีวิธีการรักษาอะไรยังไงคะ
อ่าก็ทาครีมที่คุณหมอให้มาแล้วก็คุณหมอก็บอกว่ารอให้ร่างกายมันซ่อมแซมตัวเอง
อ๋อ
ครับ
แล้วคุณหมอยังนัดอยู่ทุกเดือนหรือยังไงไหมพี่
พี่แจ๊ค
อ่าครั้งต่อไปน่าจะเป็นอีกสองเดือนเลยครับ ยาวเลย
พี่แจ๊คหลังจากที่เราแบบว่าดีขึ้นแล้วตอนนี้มีความกังวลอะไรอยู่ไหม
เออไม่กังวลเลยนะฮะเพราะว่าคือพอหมอบอกว่าเรื่องโรคจบเนี่ยที่เหลือก็คือเราก็ดูแลแผลของเราไปเรื่อยๆว่าให้มันให้มันรู้สึกชินยืดหยุ่นกลับมาปกติอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในช่วงเวลาที่ผ่านมามันก็มันก็เครียดน้อยหน่อยเออเพราะอย่างเรื่องค่ารักษาพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยที่พอสุดท้ายแล้วมันเกือบล้านสี่
ค่ะ
ซึ่งถามว่าตอนแรกๆเครียดไหมก็เครียดแต่ว่าโอเคพอเรามีประกันที่เราซื้อแล้วเขาก็เข้ามาคุยเข้ามาดูแลเนี่ยเราก็สบายใจไปเยอะก็หลายครั้งที่พี่นักข่าวไปคุยแล้วถามว่าเอ้ยเป็นขนาดนี้ทำไมตลกอะไรขนาดนี้ยังยิ้มได้อยู่ก็บอกว่าเออเรายกเรื่องหนักๆ ของการรักษาโรคคือเรื่องเงินออกไปอะไรเงี้ยก็คือเหลือแค่ว่าลุ้นไปกับหมอว่าจะรักษาแค่ไหนแต่ว่าพอรักษาไปเรื่อยคุณหมอก็จะบอกเองว่าเอ้ยอันนี้ดีขึ้นแล้วนะเอ้ยอันนี้ไม่ต้องตัดขานะแล้วก็เราก็โล่งใจขึ้นเยอะอะไรเงี้ยครับ
คุยกับพี่บอย
เหมือนมันส่งผลกับงานไหมคะ
เออตอนนั้นก็ก็ต้องงดทุกอย่างเลยครับอืมก็เหมือนบอยอ่ะบอยก็ไปไหนไม่ได้ตอนบอยเป็นก็ต้องงดงานเหมือนกันต้องส่ง ไอ จี ออกมาขอโทษคนที่แบบไปรออะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนกันเราก็ต้องงดเหมือนกัน
สูญเสียรายได้ไปเลย
โอ้เยอะครับเยอะก็สองเดือนเต็มที่ไม่ได้ไม่ได้ออกไป งานอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเรื่องอาหารการกินนะคะพี่
ไปหาไปไปหาพี่บอยเป็นไงบ้างคะ
อาหารการกินตอนนี้ก็ปกติครับเอ่อคือคุณหมอเนี่ยก็ในช่วงก่อนหน้านี้ก็ให้เร่งพวกโปรตีน แต่ว่าพอหลังจากสมานแผลอะไรเรียบร้อยก็คือ หมอบอกว่าอย่ากลับไปอ้วนอีกนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ตอนออกก่อนออกมาก็คือไปเยี่ยมแวะเวียนห้องข้างๆนะคะ
ใช่ คือคือจริงๆอัปเดตกันตลอดล่าสุดเนี่ยก็อัปเดตขอดูแผลบอยว่าเย็บออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างเพราะว่าของเราค่อนข้างฉกรรจ์พอดูของบอยเสร็จแล้วก็โอ้โล่งใจนะเพราะว่าของบอยนี่ของจริงหมดคือสิ่งที่แปะของบอยคือหนังจริงหมดไม่ได้ปลูกถ่ายแบบเรา
ค่ะ
เออคุณหมอก็เก่งนะฮะแค่คือเป็นเป็นเป็นแผลรูอย่างนี้ใช่ไหมของบอยคุณหมอก็ดึงหนังข้างๆมาแปะโป๊ะลงไปอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยพอบอยหายออกมาของบอยจะเป็นหนังจริงหมด คุณหมอบอกว่าแทบจะแทบจะเหมือนจริงหมดที่มีคือแค่รอยเย็บ
ค่ะ
ครับ
เขามี
อืม
คุยกันไหมคะว่าแบบเออมาเป็นอย่างนี้หัวอกเดียวกัน
มาปรึกษาอะไรเราไหม
โอ้โหจริงๆก็จะเดินขึ้นเดินลงไปคุยกันตลอดบอยลงมาหาผมบ้างผมขึ้นไปหาบอยบ้างเพราะว่าช่วงนั้นมันก็ไปไหนไม่ได้มันก็อยู่ในโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยก็ได้คุยกันได้ คือจริงๆตั้งแต่แวบแรกนะตอนที่บอยมาหาครับสิ่งที่ผมรู้สึกคือรู้สึกอยากให้เขาเป็นน้อยๆเพราะเรารู้ว่าการเป็นเยอะๆแบบเราเนี่ยมันส่งผลไปอีกหลายวันหลายเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ แวบแรกที่บอกบอยว่าเป็นเหมือนกันเลยสิ่งที่ทำต่อมาคือภาวนาให้บอยเป็นน้อยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ตอนนี้กลับมารับงานได้เต็มที่หรือยังคะพี่
รับรับงานเต็มที่รับมากกว่ามากกว่าปกติก็ได้ครับตีลังกงตีลังกาได้หมดเลยเพราะว่าคือคือจริงๆสองเดือนที่หยุดไปก็ก็คิดถึงเหมือนกันนะครับบรรยากาศแล้วก็พอมีกำลังใจมีแฟนๆเราเข้ามาหรือว่ามีคนที่เรารักเข้ามาแบบส่งกำลังใจเรารู้สึกว่าเออคิดถึงกันอะไรอย่างเงี้ยครับพอกลับมาแล้วรู้สึกกระปรี้กระเปร่าอะไรเงี้ยอืม
พร้อมลุยงานเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ก็ก็จริงๆขอบคุณมากนะครับเอออีกส่วนหนึ่งที่ดีที่สุดเลยคือพอพี่ๆสื่อมวลชนได้ได้บอกเรื่องนี้ออกไปครับ เชื่อไหมว่า feedback ในโรงพยาบาลรัฐคุณหมอคุยกันเนี่ยคุณหมอบอกว่ากลายเป็นว่าคนที่มาหาหมอด้วยโรคนี้คือไม่โคม่าแล้วไม่ต้องตัดขาเยอะคือสมัยก่อนที่เราไม่รู้อะฮะ คือคนก็จะปล่อยจนมันลามจนมันกินไปเยอะจนสุดท้ายต้องตัดขาและในโรงพยาบาลรัฐสูญเสียอวัยวะเยอะมากแต่ว่าพอหลังจากมีเรื่องนี้พอผมเป็นบอยเป็นแล้วแล้วเราสื่อสารออกไปว่าเฮ้ยต้องดูแลตัวเองนะถ้ามีแผลเมื่อไหร่มีรอยลามติดเชื้อด้วยเราไม่สบายไข้ขึ้นด้วยให้รีบหาหมอปรากฏว่าคนมาเยอะขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็คนก็สูญเสียพวกอวัยวะน้อยลงด้วยนี่ก็แบบอนุโมทนาบุญพี่ๆสื่อมวลชนด้วยครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ผมใหญ่